ถึงอาสม พระฤาษีองค์เจ้า มัทสีกษัตริย์ ได้เกรงอาญา ฝ่าบาท พระทัยนึกหวาดไว้วัน มองเห็นประตู ยังปิด พระทัย วิดวีดไว้วอย ในพราง ยกก่อน ขึ้นมาน้อยๆยกขึ้น แล้วค่อยๆประสาน อัตติกาสา ยันเห คราวนี้ เป็นเวลาคาม ขออย่าได้มี บาปกรรม ที่น้องก่อความรำคาญ ขยับคอ แล้วปอปึง เพื่อให้ ทราบถึงพระสอด บอกน้องนี่ขอ อาธิกรโทษเถิดนึกว่าโปรดหม่อมฉัน
ฝ่ายพระ ลมบนทอมหลับ แต่พอ ขยับพระกาย
ลิเกเก่า
หิวข้าวจังเลยมากำใส่
แม่ มันจะไม่ได้ฉันหรือไงล่ะ
นั่นเสียงใคร กันละว่า ก็เอโต ใคร กันแล้วนา
หม่อมฉัน เองข้ามัดเสียง
เจ้าม ใหญ่ นี่มันจะเที่ยงวันแล้วนี่
โอ้โห ในเรื่องเป็นในเรื่องอ่ะ
เจ้ามา ทำไม ดึกเดินป่านนี้
หม่อมชาย มาสีนอนฝัน
มัดสีเจ้าฝันเป็น ประการใด แต่อย่านะ มัดสีอย่ามานะอย่ามาในอาสม
อันนี้เขาเรียกว่า
อย่ามาอย่ามา
อันนี้คือหย่าใช่ไหมเนี่ย
อย่ามา
หย่าทำไมกวักเข้าเป็นนางกวักเลยล่ะ ปัดออกไม่ใช่ควักเข้า
ให้อย่ามาในอาสม
นี่ขอเดชะ องค์พระบรม น้องขอ บังคม ทูลสาร
เอานายจงเล่าเพื่อเจ้าอย่าเข้ามา เอามัดสีจงเล่าเนาะเจ้าอย่า